ชุดฟ้อนม่านมงคลเชิญครับรับชม ศิลปินฝ่ายนางส่วนหนึ่งนะฮะออก ไร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดปากคลอง และลำลึกถึงดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ ของคุณแม่แป๊ว นะครับคุณแม่ประไพนิวแมน อีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณนะฮะ คุณเอก ดิษฐการบุญกว้าง รองปุ๊กรองอาภาพรบุญกว้างรองปลัดระดับสูงองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ลูกๆหลานๆนะฮะญาติพี่น้อง และคณะกรรมการทุกแผนกทุกฝ่ายทุกฝ่ายของวัดปากคลองที่ให้การสนับสนุน ได้มีโอกาสมาทำการแสดงในคืนนี้ที่วัดปากคลอง แล้วที่สำคัญคือวันนี้เราอยู่ในโดม ฟ้าจะร้องอย่างไรเราก็ทำการแสดงกันได้ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอธิการสมชายธรรมจารีเจ้าวาดวัดประคองเมตตาให้ได้ใช้สถานที่ของวัดปากคลองในคืนนี้กราบนมัสการและกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ปวงข้า เจ้า เหล่าราช นาฏกร ขอไปปอนระบำบาน ด้วยหันสา สมโพธิองค์ อุปราช ราชธิดา ในมหาพิธี ดิถี ชัย ด้วยเดชะ บารมี บริสุทธิ์ อันไพบูลย์พูนพิพัฒน์ นิรัตติไสย จึงอุบัติ อุปราช ชาติชาญชาย อรไทยพระธิดา สี ธานี ขอ คุณ พระพุทธเจ้า จงมา ปกเกล้า แก้วสี พระธรรม เลิศล้ำทาตรี พระสงฆ์ทรงศรี วิสุทธิยานขอโปรดประสาทอุปราชธิบดี พระราชบุตรี วรนาถนงครา ทรงสบสุขสี ฤดีสำราญ ระรื่นชื่นบาน วรกายสกลพวกเหล่าภาราไม่กล้าประจน ต่างวันพรันตน เกรงพระบารมี ประสงค์สิ่งใด เสร็จได้ดังฤดี สถิตเด่นเป็นสี อังวะนัครา
อาคาแรกความมาถึงพิธีความสวยงามเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจ้า เปลปริญญาศิลปะมหาบดิกิติมศักดิ์พรเทพภูมิใจเสนอ เสียสีแสงอลังการครับอาจารย์วันชัยไรเอ็นซาว กาโกบดาคณะท่านเจ้าภาพที่ต่อรการแสดงในค่ำคืนนี้พร้อมด้วยคณะไม่ครัวครับกับข้าวนะของหวานของข้าวครบครันทีเดียว
ขอบพระคุณบริษัทห้างร้านต่างๆที่ให้การสนับสนุนพรเทพทวีได้ดีมาโดยตลอดห้างทองแม่กิมลีทองดีจากจังหวัดสิงห์บุรีปุ๋ยดีต้องดีโมเนกบำรุงรากกระชากผลผลิตพิชิตต้นทุนเศรษฐีใหม่ใช้ดีโมเนกจัดจำหน่ายโดยดวงเดินเทรดดิ้ง ออกรถยนต์มือสองนึกถึงนุดคานะฮะนุดคาอยู่ตรงข้ามโลตัสเสนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริการห้ามาตรฐานออกรถยนต์มือสองนึกถึงนุดคาอารยะบริการปั๊มน้ำมันบางจากอยู่สักกระดมดอนเจดีฮะสุพรรณบุรีเปิดให้บริการทุกวันแวะไปฐานะลองใช้บริการกันดูบริหารงานโดยเสียไพฑูรย์และคุณพี่กนกวรรณจารุอารยนันท์สะกระจงค้าไม้วัสดุก่อสร้างนะฮะมีวัสดุให้เลือกทุกชนิดทุกยี่ห้อมีรถโม่ปูนผสมเสร็จบริการส่งให้ถึงที่ ศูนย์ สาม ห้า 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 เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สาม ห้า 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 เจ็ด ศูนย์ สอง แปด สะกระโจมค้าไม้บริหารงานโดยเสียประสงค์และคุณพี่อริวัลจารุอริยนันท์ไปสิงห์บุรีนะต้องการอยากจะทานอาหารรสชาติถูกปากราคาถูกใจแวะร้านอาหารทางหนีไฟนะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่มติดกันครับมันนี่ผับผับยุคปรับปรุงใหม่แห่งจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเปิดให้บริการเฉพาะวันศุกร์วันเสาร์ตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนการันตีความสนุกสนานและความอร่อยของรสชาติอาหารโดยพรเทพพรทวีนะครับฝากไว้ด้วย ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปิน ฟ้อนม่านมงคลนะฮะ และวันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพเราขออนุญาตให้ศิลปินลงไปบอกบุญกับท่านด้านล่างนะฮะขออนุญาตใช้ขันเงินเพื่อความรวดเร็วในการทำบุญปัจจัยในกระเป๋าของท่านมากหรือน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธาควักขึ้นมายกขึ้นจบอธิษฐานนึกถึงบารมีของหลวงพ่อสำริดที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับนึกถึงสิ่งดีๆเพื่อตัวท่านเองและครอบครัวของท่านหย่อนปัจจัยใส่ขันเงินนะฮะได้มากหรือน้อยถวายไว้วัดปากคลองคืนนี้ครับ
ปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัย มาตรฐานลิเกไทยจากรุ่มแม่น้ำน้อยลูกหลานกระจันหน่วยเขี้ยววีรชนคนกล้าแห่งค่ายบางระจัน พระเอกปริญญาศิลปะมหามดีกิติมศักดิ์ พรเทพพรทวี ภูมิใจ จัดเสนอ ร่วมด้วยเสียงสีแสงอลังการ อาจารย์วันชัยไรแอนซาวสุดยอดเครื่องมอญวงใหญ่มีตั้งแต่สี่โค้งถึงยี่สิบโค้งแชมป์เครื่องมอญปี สองพันสี่ จากจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานของสายชนมิตรสัมพันธ์รงวาออกแขกจ่ายแจกผู้แสดงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ครับท่าน
ท่านใดยังไม่มีเก้าอี้ไปติดต่อได้กับคณะกรรมการนะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นร่วมทำบุญกับทางวัดปากคลอง สมทบไว้สร้างโดมถวายวัดปากคลองนะฮะ มาชมลิเกคืนนี้รับรองท่านได้บุญกลับบ้านทุกท่านเลยนะครับ ใครยังไม่มีเก้าอี้ไปติดต่อกับคณะกรรมการนะฮะคณะกรรมการเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ท่านแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ค่าเก้าอี้สมทบไว้สร้างโดมถวายวัดปากคลองเหล่านี้เองนะครับ
เฮ้ ฮัชชาพรเทพพรทวีแสดงแล้วจ้า
มาแล้วจ้ะแม่ตาหวาน
ลิเกดังละนาดีครับเสียสีแสงอลังการพระเอกปริญญาศิลปะมหาปริกิติมศักดิ์พรเทพภูมิใจเสนอทางร้านทองแม่กิมลีธนีบุรพาจัดจังหวัดสิงห์บุรีอุปการะและสนับสนุนมันนี่ผับครับมีโชว์ไม่มีช้าจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะศุกร์เสาร์จ้ะ
เฮฮานักกีฬาเมืองสิงห์บุรีสดชื่นคืนวันนี้เป็นราตรีที่แสนสำราญคืนฮอลิเดย์มาชมลิเกกันให้สำราญผู้ชมทุกท่านขอพรสวรรค์จงคุ้มภัย
อาชาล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 าอาชาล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 า เฮ้ เฮ้ เฮ้
คืนวันมงคลสุขใจล้นใจคลายหมองกีฬารำร้องเป็นตำนองแซกละมารมศิลปะของชาติไทยลูกควรเทิดไว้อย่าได้ทับถมต่างชาติยังชื่นชมรสนิยมของแนวไทยเดิม
เฮ้ เฮ เอาให้สลัมมา
สวัสดีครับแม่พ่อวันนี้ผมขอสนุกกับนายวันดีคืนดีหน้าตาดนตรีเป็นเครื่องกล่อมใจมาผ่อนอารมณ์เพื่อความสำราญให้เบิกบานหรือไทยขอขอบพระคุณท่านอย่างเหลือล้นให้ท่านทุกคนจงมีโชคชัยผมขออวยพรให้ท่านถาวรเจริญวัย
เฮ้ยเฮ้ยขออวยพรให้ท่านถาวรเจริญวัย
ไฟสว่างให้ท่านผู้ฟังจงมีโชคชัยหนทางดีมีงานทำทะแนะทนำตามนโยบายสามัคคีรวมชาติให้ประหยัดจะได้รวยไว
เฮ้ยเฮ้ยสามัคคีรวมชาติได้ประหยัดจะได้รวยไว
น้ำใจงามจงมีศีลธรรมประจำใจ
ว่าคนไทยน้ำใจงามจะมีศีลธรรมประจำใจ
สามัคคีอารีสัมพันธ์
จงสามัคคีอารีสัมพันธ์
แยกกันทุกวันเสื่อมคลาย
อย่าแตกแยกกันวันเสื่อมคลาย
พัฒนาคอมมิวนิสต์เข้ามาข้ามันเสียตาย
ชาติไทยในวัฒนาคอมมิวนิสต์เข้ามาข้ามันเสียตาย
ไทยไทยไทยเรามารวมใจกันหาเฮ
ไทยไทยไทยเรามารวมใจกันหาเฮ
เรารบ
อารวยามศึกเรารบ
สงบพบลิเก กางานวัดงานว่าให้มหาลิเก
งานคืนนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องกราบขอบคุณท่านเจ้าภาพติดต่อมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้ผมเป็นคณะไม่ครัวครับอาหารหวานข้าวฤดูปูเสิร์ฟครบคำทีเดียวและกล่าวขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสผมและคณะกรรมการผู้สถานที่นะครับให้เรามาทำการแสดงในโดมนี้ขอบคุณนะฮะและที่ขาดไม่ได้บรรดาท่านผู้ชมหน้าเวทีครับ เป็นแรงเชียร์จากกันแน่นขนาดทีเดียวจ้า
เฮสลามาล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 า ลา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  เฮฮา
กระผมขอก้มกราบเชิญ
อย่ามาเมินขอเชิญนความสำราญเชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานร่วมสัมพันธ์สำราญเรื่องราว
แสนสนุกในค่ำคืนนี้ครึกครื้นหรือดีฟังเสียงเพลงมายามค่ำ
เสียงแปลกแหกของใครฟังฟังไปให้คมคำอย่าลังเลลิเกรำล้วนฉันนำทุกนายนาง
สำคัญท่านผู้ชมนั้นมีอารมณ์เป็นที่ตั้งชอบใจอย่างไรบ้างใครจะรู้อยู่ที่ใจ
เหมือนมีเสื้อเพียงหนึ่งตัวทั้งครอบครัวแบ่งกันใช้กันไปบ้างรวมไปไม่บ่ได้เลยสักคน
ให้ให้ชมเชิญชมพวกกระผมขอก้มกราบเชิญอย่ามาเมินขอเชิญรับความสำราญเชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานร่วมสัมพันธ์สำราญเรื่องราว
ใส่เสื้อสีดูสับสนพื้นแปรแต่ละคนเพราะใจตนแตกต่างกัน
จริงจ้ะ
คนเดียวเขียวขาวแดงท่านชอบแต่งตามใจท่านลิเกก็เช่นกันแต่หากไม่ทันลาย
ลองยังรู้
ดีนี้ขอมอบหากท่านชอบพวกกระผมผิดพลาดขอก้มรับเอาไว้ใส่ตนเอง
สีท้ายังรู้จักผ่านไม่สามารถให้มองแม่งแม่ลิ้นของตนเองยังต้องโคกกระทบฟ้า
ให้ให้ชมเชิญชมพวกกระผมขอก้มกราบเชิญอย่ามาเมินขอเชิญรับความสำราญเชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานร่วมสัมพันธ์สำราญเรื่องราว
จะดูลิเก ล้อมวงเข้ามา
ไม่มันอันนี้มันอันเนี้ย อันนั้นมันสีแดง
แรงศรัทธาแรงปราณีจากคณะเจ้าภาพติดต่อมาทำการ ทุกท่านครับ อ่ะสายชนมิสมันสโรในลูก
เอาเข้าไปลึกๆอ่ะมันหลวม
เออ
เฮสลามาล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 าเฮฮา
น้องงามกว่าใครสวยปานดอกไม้มาลายมาลี น้องงามกว่าใครสวยปานดอกไม้มาลายมาลี โสภาคลายนาตาลีถ้าหุ่นอย่างนี้คว้าที่หนึ่งไป น้องงามบาดตาเหมือนพัชราภาดารานางไทย
ปากหวานจีนเพชรน้ำหนึ่ง
โสภาท่าที่สมกุลสตรีพี่นี้พอใจ หากน้องเป็นดังเช่นมาลัยจะแขวนเอาไว้บนหิ้งบูชา งามแม่เอ๋ยช่างงามมายามเห็นหน้า
เออ
เป็นดังเพชรน้ำหนึ่งซึ่งงามล้ำค่า ผิวอนง
ชะ
ดังองค์อุมา ยามย่างย่างดุจนางพญาแม้แต่นางฟ้ายังไม่กล้าเทียบปอง รักจริงจากใจรักจริงจากใจเชื่อไหม พยอมขอเป็นทาสกายและเป็นทาสชัยเลื่อมใสรอมชอมหากได้น้องมาดมดอมพี่จะถนอมและพร้อมยอมตายฮ่าเฮอยากดูลิเก เร่มาไวๆ
ลิเกดังระนาดดีเสียงสีแสงอลังการพรเทพพรประยนต์ณฤพลพรพันธ์มาเลยจ้าจะมีงานการกุศลครั้งหนึ่งได้ฝากลิเกลูกชายไปด้วยนะครับทีมงานของณฤพลพรทวีผู้ตามโดยพระเดชณฤพลเองพรพันธ์จ้า
มาแล้วพรเทพพรทวี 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 มาแล้วพรเทพพรทวี
ลิเก ดี ค่ายบางระจัน เสียงหวานหวาน วิงวอนพรเทพพรทวี
กราบแม่พ่อน้องพี่พวกพ้อง
จะขอ น้อมนอบตอบสนอง
ท่านอย่าได้มองมินเม
พรเทพเปิดใจ อยู่ค่ายบางระจัน ลิเก ครบครันเชิดครา
ผลงานพุ่งดีดติดอันดับ แสดงแล้วเจ้าภาพ ยิ้มเพ
โปรด อวยช่วย อบอุ้ม
ให้ดัง แหวกกลุ่ม ลิเก
วิงวอนเสียงอ่อนเสียงหวานหมอบราบกราบกลานไกลไกล พี่น้องลุงป่านานายแครงแดงนายอุ้มชู พรเทพจะเด่นจะดีก็ อยู่ที่คนดู
พรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้วจ้า
พรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้ว พรเทพแสดงแล้ว จ้า
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระอธิการสมชายธรรมจารีเจ้าอาวาสวัดปากคลองเมตตาให้คณะท่านเจ้าภาพครอบครัวนิวแมนและบุญกว้างได้ใช้สถานที่ของวัดปากคลองจัดงานบำเพ็ญกุศล ทำบุญอุทิศครบหนึ่งร้อยวันให้กับคุณแม่แป๊วนะครับ คุณแม่ประภัยนิวแมนในคืนนี้กราบขอบพระคุณนะครับ คุณเอกดิษฐการบุญกว้าง รองปุ๊กนะครับรองอาภาพรบุญกว้างรองปลัดระดับสูงองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีและลูกๆและหลานนะครับญาติพี่น้องพร้อมทั้งคณะกรรมการทุกแผนกทุกฝ่ายทุกคนนะฮะขอบคุณไปถึงทีมงานแม่ครัวด้วยที่ให้การต้อนรับเรื่องอาหารหวานข้าวกับทีมงานพรเทพพรทวีเป็นอย่างดียิ่งขอกราบนมัสการและกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และคืนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีภูมิใจนำเสนอให้ท่านได้รับชมกันในท้อง เรื่อง เสน่ห์ นางห้าม แสงสีเสียงโดยวันชัยไลท์แอนด์ซาวด์ บรรเลงรับร้องโดยสายชนมิตรสัมพันธ์ควบคุมและกำกับการแสดงโดยพระเอกนักกลอน พรเทพพรทวี จากในท้องเรื่อง เสน่ห์ นางห้าม จะมีข้อขอใจความสนุกสนานมากน้อยเพียงใดเชิญครับรับชมการแสดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับท่าน
โอ้ โอ้ โอ้
ฉากแรกพาท่านผู้ชมมาพบกับดาวร้ายดาวแรงน้องแบงค์นพพลพรทวี ดาวร้ายสายชนพรทวีครับ
อาจารย์ชาตรีวีรวัฒน์ อัศวินลูกแหววพรทวีเปเป้พรทวีปีโป้พรทวี
ถวายบังคมองค์ราชบุตรอรองยาพุทธิโชค
รอวันพยองอารองยามาถึงเวลา ของราช ยังไม่ถึงขั้วหัวคงไม่ขาดคงสมดังวาดคาดหวัง
ผมมังซิลถู ราชคูหงสารับใช้อะรองยาฝ่ายซ้าย สิ่งที่อยากเห็น สิทธิ์เป็นใหญ่ชื่อเสียงเกรียงไกรโครงวัง
พวกเรายกย่องอลงยา เพื่อความก้าวหน้าพร้อมสนอง วางแผนโค่นล้มชเวลองเอาให้เลือดนองเนื้อหนัง
ถึงใครจะแกร่งแข็งแกร่ง แต่เราก็เก่งแข็งแกร่ง คมประดุจเข้ม เข้มแข็ง ด้วยใจกำแหงโอหัง
เหมือนไฟมาสุมกลุ่มกันที่สุด เห็นราชบุตรฝ่ายซ้ายเหมือนเกิดมานอกนิตินายคงจะหมดความหมายเสียละไม้ ง
อยากจะเป็นใหญ่ต้องให้ได้ประโยชน์ทั้งคมทั้งโคตรเหนือใคร
พลาดพลาด
มันคงไม่ยากถ้าอยากยิ่งใหญ่ก้าวพร้อมวิ่งไต่ตามสั่ง
กระดาษอยู่ไหนวะนะยังไม่ได้อ่านไม่ได้เอ่ยเลยนะ
ตำแหน่งฝ่ายน้อยพลอยอนาถไม่สมดังมาดมุ่งหมายให้แสนกันดารแม้ต้องการสิ่งใด
คุณแม่อะไร
เราควรเป็นนายขึ้นนั่ง
หากดวงของเรานั้นไม่บรรลัยก็คงไม่ลาย บัลลังก์
หม่อมฉันมังสิงครู เดินทางจากโหสาวดี พระจรุงของพระองค์ท่านในกราหม่อมฉันนมาอารักขาและคอยดูแลองค์ราชบุตรอรองยาฝ่ายซ้ายพุทธิเจ้าค่ะ
ถึงอย่างไร อลองยาก็ขึ้นชื่อเป็นทายาท พระองค์หนึ่ง ของทั้งสองแฟน พระมารดาเป็นชาวหงสาวดีแต่พระบิดาเป็นกษัตริย์แห่งตองอู่ประเทศ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่เรื่องที่ฝ่าบาทหนักพระทัยนะหม่อมฉันร่อมรู้ดีอยู่
เอาพัดลมมาไปตั้งเป่าออกนะ
แต่ฝ่าบาทจำไว้ว่า ตราบใดที่ยังไม่มีการเปิดพินัยกรรม จากมังมหารามินเราจะก่อการทำอะไรไม่ได้เด็ดขาดถ้าเราก่อการยึดเมืองหลวง
ไม่ต้องจุดแล้วจุดแค่นี้พอละ
ถ้าเกิดพินัยกรรมเปิดมาแล้ว ชื่อพระองค์ได้ครองเมืองหลวงมันจะยุ่งไปกันใหญ่
ถ้าพระองค์ตัดสินพระทัยแล้วแล้วก็ บอกฉันเลยนะพี่ฉันพร้อมทุกเมื่อเลยที่จะปฏิวัติชีวัง
อืม
องค์ราชบุตร และมาครั้งนี้เราก็ต้องการอยากมาเจอกับพระธนิษฐาของพระองค์ท่านองค์ราชบุตรอรองยาตอนนี้เป็นเยี่ยงไรบ้าง
ทุกพระองค์ อยู่ในแผ่นดินสบายดี แต่ตอนนี้ในเมืองหลวงกำลังจัดงานครั้งยิ่งใหญ่เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญที่จะต้องเปิดพินัยกรรมโดยมังมหารามินเพราะฉะนั้นแล้ว อรองยาก็ต้องเข้าเมืองไปคอยฟัง
มาแล้ว ขอบคุณครับ
พินัยกรรมของพระบิดาที่ร่างเอาไว้ด้วยว่า ระหว่างพระองค์กับผู้เป็นพี่ต่างบิดา ก็คือชเวลองนั้น ใครที่จะได้ครองเมืองหลวงใครที่จะได้ครองเมืองด่าน
ว่าเอาไปไหนแล้วล่ะ ว่าไปไหนล่ะ
เนื่องจากว่าในขณะนี้
ปิดไมค์ด้วยข้างหลังปิดไมค์ด้วยข้างหลัง
เราต่างถิ่นมา เราต่างถิ่นมาก็ต้องอาศัยบารมีของท่าน แนะนำเราด้วยว่าใครเป็นใครเวลาเจอเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งเป็นเยี่ยงไรเชื้อวงศานุวงศ์องค์ใดบ้าง
ท่านราชครูมาก็ดีแล้วเดินทางไกลมาจากหงสาวดีถ้าฉะนั้นแล้วก็วันนี้ท่านไปกับราชโอรสอลองยาด้วยพวกเราจะจัดกองกำลังไว้ที่เมืองด่านถ้ามีเหตุอันใดเกิดขึ้นหรือถ้าฝ่าบาทอยากจะได้ครองเมืองหลวงให้เร็วที่สุดก็สุดแท้แต่ฝ่าบาทจะตัดสินพระทัยเลยพี่ค่ะ
ได้
เออเฮ้ยเตรียมตัวเออ
พวกเราไปเกมกองทัพเอาเข้าไว้ที่เมืองด่าน
ไม่ต้องห่วงเราจะไปดูพระองค์ราชบุตรอารองยาย
อย่ามัวช้า เข้าวังหลวงดังใจว่า
ท่านราชครู
ใจ
ฝากดูแลพระองค์ท่านอลองยาด้วย
ไม่เป็นไรเราจะดูแล ด้วยชีวิตของเราเองเป็นประกัน
เราจัดเตรียมกองกำลัง ไว้เมืองด่านเพื่อก่อการชิงเมือง แผ่นดินหลวง ไอเรื่องเป็นตายเราไม่ห่วงเออ เพื่ออาลองยา ไปเตรียมกองทัพเอาเข้าไว้ ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับพระเอกหวานใจน้องไนเฉลิมเกียรติ มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง เสน่ห์นางห้ามชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ตัวผม มีชื่อ คือจากเลไทย ผมอยาก เปิดใจ แม่จ๋า กลัวรักมองมน